PATTAYA International Bikini Run เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับ bib ก่อนนะ เย็นนี้เราจะวิ่งกันนะ ตอนนี้เราอยู่ในห้างของเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยานะครับผม มีการปล่อยว่าวต้อนรับนักวิ่งด้วยนะ สร้างสีสันให้กับ งานในครั้งนี้ ตอนนี้นักวิ่งเริ่มทยอยเข้ามานะครับ สามสิบ กว่าประเทศครับนักวิ่งที่มาร่วมแข่งขันในวันนี้ บิกินี่รันพัทยา สองศูนย์สองสาม ครับผม ตอนนี้เราจะเข้าไปละ โอเคเราจะเราจะเข้าไปนะ เราจะเข้าไปแล้วครับผม
นะครับเข้าแถวนี้เลยครับ
นี่นักวิ่งจากญี่ปุ่นนะฮะ มาทั้งครอบครัวเลยเนาะ น่ารักจริงๆเลย นักวิ่งกลุ่มใหญ่ชายฉกรรจ์ทั้งนั้นเลยนะครับ อย่าเผลอหลงเข้าไปเชียวนะ วอร์มก่อนวิ่งนะครับ
เคลียร์พื้นที่บริเวณหน้าเวทีนะคะ
ครับ
ขอความกรุณา please step back outside of the in front of the stage. Please step behind the starting line.
นี้นักวิ่งเตรียม ตัวเข้าจุดสตาร์ทนะ
All the runners
โอ้สวยงาม ครับจุดนี้
please get getting ready for the race to begin, so please get ready behind the starting point.
นักวิ่งเริ่ม
หลังเส้นปล่อยตัวนะคะ หลังซุ้มปล่อยตัวนะคะ ขอความกรุณา โบกมือโบกมือไว้ให้โดรนด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โบกมือไว้ให้กับโดรนด้วยนะคะ
โอ้โห เป็นภาพที่สวยงามจริง
อ่า
ๆ ครับ นักวิ่งกว่า สี่พัน คนในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณนักวิ่ง
มาปล่อยตัวพร้อมกันบนเวทีนะคะ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านกลับขึ้นมาบนเวที เดี๋ยวเราจะมาปล่อยสัญญาณกันบนเวทีนะคะ
ครับบน
ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็สปอนเซอร์ของเราผู้บริหารทุกๆท่านนะคะ
อ่า
จะมาให้เกียรติร่วมปล่อยตัวบนเวทีเลยค่ะ
และนับเหนือจากนี้นะครับ อีกเวลาไม่เกิน สาม นาทีทีมพร้อมนะครับ สิบ เก้า
Ten,
แป
nine,
ด เจ็ด
seven,
หก
six,
ห้า
five, four, three, two, one, go!
สี่ สามสองหนึ่ง แล้วเราจะเจอกันที่เส้นชัยนะครับขอให้ทุกท่านนะครับได้ วิ่งด้วยความปลอดภัยนะครับ เข้าสู่เส้นชัย โดยที่ไม่มีการบาดเจ็บนะครับ
เชียร์เยอะมากเลย โอ้วิ่งยากมากครับทรายเนี่ย มันหนืดมากนะ กองเชียร์เยอะมากนะฮะ โอ้โหเต็มสองข้างเลย วิวทะเลยามเย็นสวยงามมากครับ โอ้โหนักวิ่งก็ตอนนี้เริ่มกระจายตัวกันห่างๆแล้วฮะขาแรงก็วิ่งไปก่อน ขาอ่อนก็ค่อยๆกันไปนะฮะ วิ่งยากมากเลยนะครับผม นักวิ่ง สี่พัน คนนะครับกำลังวิ่งบนชายหาดพัทยา ตึกไกลๆที่เห็นนั่นตึกเซ็นทรัลเฟสนะครับ วิ่งกระจายตัวกันสวยงามมากนะภาพ นักวิ่งแต่ละคนก็ แล้วแต่ ว่าจะวิ่งแบบไหนนะทั้งเดินทั้งวิ่งนะครับสลับกันไป เอาที่สบายใจครับ โอ้โหวิ่งสวนมาแล้ว นักวิ่งขาแรง นักวิ่งขาแรงสวนมาแล้วครับ ก็บอก จุดน้ำดื่มนะ เขาจุดน้ำดื่มแล้ว โอเคเติมสปอนเซอร์หน่อย
โต๊ะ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 หน้า
ถึงจุดกลับตัวแล้ว ถึงจุดกลับตัวนะ เอาไม่กลับได้ไหมยิงตรงได้ไหม ต้องกลับนะครับบังคับให้กลับ โอ้โหดู สี่พันกว่าคนนะวันนี้วิ่ง ลุงลุงไว้ให้ไว้
รับไอ้นั่นยัง
รับแล้ว โอ้โห มันวิ่งยากมากนะ มันเป็นทรายครับ โอ้ ถ้าข้อไม่ดีข้อมีสิทธิ์พังนะเนี่ย ค่อยๆไปครับ โอ้ ดู อ้าวนินจาเต่าก็มานะ โอ้โหหนวด firm เลยนะ เขาเรียกว่าอะไรฮะมีงาด้วย
ช้างเผือก
โอ้พญาพญาช้างเผือกโอ้โห ไปไปไปก่อนโอ้มีหางด้วย ช้างเผือก โอ้อันนี้อันนี้ตัวอะไรเนี่ยอันนี้ก็ยักษ์อันนี้ก็ยักษ์อ่ะ โอ้ยักษ์เหมือนกันโอเค โอ้นี่ เรือก็วิ่งมันเลยนะดู โอ้โหเรือก็วิ่ง นักแข่งก็วิ่งเอาเข้าไป อันนี้วิ่งบก อันนี้วิ่งน้ำ มันจริงๆครับ แม่มดแม่มด วิ่งตาม วิ่งวิ่งตามแม่มดครับ
บอยก็เป็นคนพนัสนิคมเหมือนกัน
ไม่รู้จะวิ่งยังไงเหมือนกันครับ ทีแรกว่าจะไม่วิ่งแล้วครับ
บรรยากาศนักวิ่ง
จากช่องไหนครับสวัสดีครับ
โอ้โห ผมจัดช่องลุงซิกแพคพาวิ่งครับ โอ้โหลุงวิ่งเก่งนะ
โอ้โห
ลุงจะแปดสิบแล้วทำไมยังวิ่งได้ครับ
เราออกกำลังกายต่อเนื่อง
โอเคเยี่ยมมากเลย
ครับ เดี๋ยวไปเอาภาพก่อนนะ
โอเคได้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 
ขอหนึ่งครับ
ตอนนี้เรามาวิ่งข้างล่างดีกว่าเพราะสายมันแน่นวิ่งสบาย โอ้โห คนเขาก็เล่นกันไปเราก็วิ่งกันไปนะ ตรงนี้เรามาวิ่งข้างล่าง สายมันแน่น ครับ เหลือมันแน่นน่ะ
ขอขึ้นข้างบนนะครับ
อ๋อเหรอมันแน่นน่ะมันแน่น มันแน่นมันแน่น ผมบอก
เอาถ่ายกันไปกันถ่ายเร็วไปกันถ่าย
เจอเจอนักวิ่งของจริง
โอเค เอาเป็นไงพี่พี่มากี่รอบแล้วเนี่ยพี่มากี่รอบแล้วถามจริง
เราแค่สมัครเล่น ถึงรอบสองเอง
อ่ามึงรอบสอง
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เนี่ยผมเป็น เอฟ ซี อยู่นะเนี่ย
เออโอเคขอบคุณครับขอบคุณ
โอ้เนี่ย รู้สึกว่าไปทุกที่นะครับ
ไปทุกที่ครับขอบคุณครับเจอกันแน่นอน
โอเคเยี่ยมมากครับครับครับมาเจอกันใน YouTube ครับ
เจอกันที่เส้นชัยโชคดีครับโชคดีครับ
ครับผม
มามามาเรา
เจอมาหลายครั้งแล้ว ได้ อันนี้เราวิ่งขนาดทะเลนะ ขี่ม้าคนนี้เอาเปรียบนี่ไงเขาขี่ม้าทำไมอ่ะ เขาเอาเปรียบเราเนี่ยเนี่ยมีมันมีคนขี่ม้าด้วยนะ โอ้ไม่น่าเชื่อ ม้าเขียวด้วย มีคนถ่ายรูป นี่เขาก็นั่งเห็นภาพไป นักวิ่งก็วิ่งไปนะครับ อ้าวสองสาวนี่ไม่วิ่งนะ เดินอ๋อนี่เขานักเดินไม่ใช่นักวิ่งนะเขาบอก
ทำไมวิ่งล่างนี้
โอ้ ดูเด็กก็เล่นน้ำสนุกผู้ใหญ่ก็วิ่งเหนื่อยแทบตาย มันช่างโอเคผู้คนก็นั่งพักผ่อน อ๋อมีกิจกรรมร่วมกันได้ครับ ไม่มีปัญหาครับวิ่งไปก็วิ่งคนจะพักผ่อนก็พักผ่อนคนจะเล่นน้ำก็เล่นตามอัธยาศัยนะครับ เดี๋ยวโอ้ตากล้อง ตากล้องเพียบเลยนะ มีผู้ชมเชียร์ล้นหลามนะ เอา เอาปัดให้วิ่งขึ้นข้างบนแล้ว ลงซ้ายเขาบอกให้ขึ้นข้างบนดิ โอ้ เหนื่อยมากโอ้ โหดูซ้ายก้าวไม่ออกครับเจอซ้ายดูดครับ
ผมเข้าใจว่าเป็นมิสแกรนด์ปีปัจจุบันใช่ไหม
แล้ววันนี้นะคะ
วิ่งกลับเข้ามาที่
แสดงความยินดี
ทำเวลาดีมากนะคะ
เดิมนะครับ
สามสิบเอ็ด นาทีนี้ไม่ธรรมดา
ตอนนี้เราวิ่งกลับมาที่เดิม
ไม่
สำหรับการ
ผู้
ธรรมดานะครับ
วิ่งบนชายหาดในระยะห้า
ผู้คนกองเชียร์ยังเต็มเลยนะ
กิโลเมตรนะคะ
โอ้โห
การวิ่งเพจหกเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยฮะบนพื้นผิวที่มันเป็นทรายแบบนี้ฮะ
โอ้โห กองเชียร์ยังเหนียวแน่นนะเต็มเลย
แสดงความยินดีด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะครับ นักวิ่งกว่า สี่พัน คนนะครับแล้วก็มาจาก สามสิบ กว่าประเทศนะครับให้การตอบรับมาวิ่งกันในวันนี้นะครับถือว่าจัดปีไหนๆก็อบอุ่นมีความประทับใจปีนั้นนะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ
เสื้อวันนี้สวยมากนะคะคุณดาคะ
โอ้โหสวยจริงๆฮะ
มาจากสปอนเซอร์ของเราคือ Skechers นั่นเองดีไซน์สมกับเป็นงานวิ่งที่
ครับ ครับ
PATTAYA นะคะสีสันสดใส
ครับ ขอบพระคุณไปยัง Skechers ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
รวมไปถึงนาคิสด้วย
กดยัง เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ
เนี่ย
สนุกไหมครับ
สุดยอดครับ สนุกครับแต่ เจอทรายดูดครับ
ดูดแรงไหมฮะ
ดูดแรงตุ๊บๆเลยครับ
ป๊าด
ไอ้ยะสุดยอดเลย
สนุกสนานนะครับหนุกๆกันนะครับ
โอ้ โอเคมา ไปไปต่อ
ห้าโลทำไมมันไกลจังวะ ฮะ ฮะ ไกลมากห้าโล
วิวบรรยากาศแบบนี้หาวิ่งได้ยากมากนะ
ไม่มีโอกาส
บิกินี่รันเท่านั้นที่จะที่จะวิ่งได้แบบนี้ วันนี้เรามาถึงจุดกลับตัวแล้วครับ กลับตัวนะเขาบอกกลับตัว ไปกลับตัว ตอนนี้นักวิ่ง นักวิ่งที่อยู่ริมชายหาดได้เขาจะว่ามากลับตัวด้านหลังเรานะแล้วก็วกมาทางนี้นะ นี่ก็มีนักท่องเที่ยว กางเตียงเข้าไป นั่ง พักผ่อนกันนะนักวิ่งก็วิ่งไป นักท่องเที่ยวก็พักผ่อนกินเฮฮากันไปนะครับ
เจอแมงมุม เจอแมงมุมแล้ว
หนึ่งมุม
กลัวมันไม่เก็บไม่อยู่อะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวแท็กไอเนี่ย
แท็กแท็กแช่ที่นี่มาราธอน
โอเค เออของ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 ลุงนี่ช่องอ่าลุงซิกแพคพาวิ่งนะ
ลุงซิกแพ็คพาวิ่งอ๋อโอเคได้เลยครับผม
ใช่ลุงซิกแพคพาวิ่งอ่า ใน YouTube นะ
ครับผมครับ
โอเค ตอนนี้เราจะวิ่งผ่านอุโมงค์ไฟนะ ก่อนเข้าเส้นชัยนะ โอ้โหสวยงามมาก ดูครับ คนเขาพักผ่อนกินกันเรามาวิ่งให้เหนื่อยนะครับดูด้วย แต่เราวิ่งกันทำไมเนี่ยดูเขามีความสุขกินกันอร่อยเลยแต่เราก็เหนื่อยวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โหดูเนี่ยกองเชียร์นั่งกินสนุกเลยนะแต่เราก็ยังวิ่งวิ่งอยู่นะ วิ่ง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  โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ ความสุขมันต่างกันนะเขาสุขในการกิน
ครับ
เราสุขในการวิ่ง
ถูก
เราบ้าใช่ไหม
เราไม่บ้า
เออเราไม่บ้านะโอเค
แต่เราเสพติด
เราเสพติดครับ
เสพติดการวิ่ง
อ่าเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะครับ
เจ็ดสิบแปดครับ
เจ็ดสิบแปดครับ
ครับ
อีกอีกเท่าไหร่น่าจะแปดสิบฮะ
อีกหนึ่งปีสองเดือนแปดสิบ
นี่ เด็กๆดูไปนะมันต้องออกกำลังกายถึงจะแข็งแรงใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ถ้าไม่วิ่งอย่างนี้ไม่มีทางนะครับจะแปดสิบยังวิ่งได้ขนาดเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยแซงหนุ่มๆอย่างเราเนี่ยโอ้
วิ่งได้ละ
โอเคสร้างภาพไป ดูกองเชียร์ยังไม่เลิกนะตอนนี้เราจะวิ่งเข้าเส้นไปนิดนะ ดู
เราไป
กองเชียร์ยังอยู่เต็มเลย
ป้ายนากีสนะครับ
โอ้โห
ตรงป้ายนากีสซึ่งถือว่าเป็นสปอนเซอร์หลักนะครับในการที่จะสนับสนุนให้งานในวันนี้เกิดขึ้นนะครับป้ายสีฟ้าๆนะครับตรงบูธของนากีสนะครับ
โอ้
อ่าอย่าเพิ่งหยุดกระทันหันนะคะ ที่บริเวณหน้าเส้นชัยนะคะ
อ่า ครับ
ตอนนี้นักวิ่งเข้าเส้นชัยกันเยอะเลยค่ะระวังจะชนกันนะค
โอ้โห ตอนนี้ เราเข้าเส้นแล้วครับผม
ครับ
ะ วิ่งต่อไปเลยเข้าเส้นชัยแล้วสังเกตป้ายสีฟ้าป้ายนากีนะคะรอรับเหรียญรางวัล
โอ้โห เข้า เข้าเส้นแล้วครับผม ตอนนี้นักวิ่งก็ทยอยเข้าเส้นแล้วนะ นักวิ่งทยอยเข้าเส้นมาแล้ว โอ้โหนี่สวยงามมากเลย โอ้สวยงามมากเลยตรงนี้ สวยสวยสวย ตอนนี้นักวิ่งก็ทยอยเข้าเส้นแล้วนะ นักวิ่งทยอยเข้าเส้นมาแล้ว โอ้นี่สวยงามมากเลย สวยงามมากเลยตรงนี้ สวยสวยสวย ฮะที่สี่
ยังพูดไม่จบนะครับสำหรับนักวิ่งที่เป็นได้รับรางวัล
เป็นที่สี่
ป้าย
คุณแม่
ตัว
พลาดไปหน่อย
ได้นะครับโดยที่
โอเคครับวิ่งเสร็จก็มารับเหรียญรับคูปอง
ฝั่งนู้นก็ได้ครับ จะได้จะได้ไม่กระจุกกันครับไปฝั่งนู้นได้ครับ
อ๋อ อ๋อฝั่งนู้นก็ได้เนี่ย อ๋อ โอเค
ฝั่งนู้นได้ครับ ฝั่งนู้นได้สองฝั่ง
โอเค โอ้เหรียญสวยๆนะ สวยจริงป่ะเนี่ย
ฝั่งนี้ได้นะคะ
โอ้โหนี่เหรียญสวยๆบิกินี่เขาบอกบิกินี่นี่ สวยจริงป่ะไม่รู้
เยอะจริงๆฮะวันนี้ฮะ
สุดท้ายเราก็ได้นะ บิกินี่รัน สมความมุ่งมา่ปรารถนา ข้อ ข้อขาปวดมาแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้นักวิ่งกำลังทยอยเข้านะ กองเชียร์ก็ยังโอ้โหเต็มแน่นนะไม่มีเลิกลานะ